ตูม เสียตังค์เรียบร้อย บ๊ายบาย มั่ว อามาไลโกมโอเคนะครับ เมื่อกี้เราเล่นนะฮะ ก็ วันนี้จะมารีวิวที่เก็บของอัตโนมัตินะครับ ก็ตามนั้นเลยผมเสียตังค์เรียบร้อย เป็นไง ลงทุนไหมโอ้โห ได้มาในราคาที่ก็ถือว่าถูกอะโดนภาษีนำเข้าไป5 บาทเมื่อกี้ อี ใครอยากอุดหนุนก็อุดหนุนคนนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะหน้าโปรไฟล์ให้ แบบเอารูปแปะ คนนี้เลยครับที่แปะขึ้นนะครับ โอ้โห ราคาถูกมากครับ รับกด game pass ในราคา rate 5.5 ถึง 6 แต่ จะพูดยังไงดี เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมด้วยก็คือ ที่โปรโมทให้เพราะว่าแม่งล่อใจกูสั่นเลยฮะ ปั่นจัดนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูนะครับ คือผมโอนตังแล้วเขาเขียนว่าบิดบิดผมใจสั่นเลยนะครับ โอเค ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือผมกำลังไอ้นั้นอยู่ ก็ตอนนี้ผมกำลังงงกับตัวเองว่า เอ้ยทำไมกูกดใช้ game pass แล้วว่าทำไมถึงมันใช้ไม่ได้ คือโง่อยู่ตั้งนานอ่ะ ดูดิ คือผมตกใจว่าเฮ้ย ไหนมันเก็บไหมเฮ้ยทำไมไม่เก็บวะ ผมตกใจอยู่ตั้งนานเอ้ยมันใช้ยังไงวะเฮ้ยผมอยากบอกว่าผมเสียตังค์ฟรีอ่ะผมก็แบบเฮ้ยทำไงวะทำไงวะ ตันไปสักพักหนึ่งอ่ะเอ้ยหรือว่ามันต้องออกรีเกมวะ สุดท้าย เดี๋ยวรอดูในคลิปเลยว่าผมทำเลย ผมต้องไปนี้ก่อนเกาะไอ ผมจะไปวาง AFK นะ ตอนนั้นแหละก็ดูในคลิปอ่ะผมก็ทำเรื่อยๆ คลิปนี้มันสั้นหน่อยมันไม่มีอะไรมาก แค่จะมารีวิวเฉยๆ ว่ามันใช้ยังไงนะครับเพราะเห็นคนอื่นเริ่มซื้อกันช่วงนี้นะครับ ก็เอาไปตี บอสเกาะใหม่เนาะทำอะไรอ่ะอานอสน่ะ ก็ตามในคลิปเลยนะครับ มือผมลั่นไปกดแล้วบังเอิญว่าเห็นว่ามันอยู่ ตรงนั้นอะ <laughs> ที่เก็บของอัตโนมัติในคลิปที่ เลยไปแล้วนะเออ ผมก็แบบเอ้าเหี้ย เลยว่ามัน โอ้นึกว่ามันจะเก็บแบบอัตโนมัติที่ไหนได้มันมีระบบ เฮียระบบดีว่ะเกม แล้วก็แบบแจ้งเตือนเป็นหนึ่งที โอ้โห ของดีของดี ในเวลา AFK แล้วครับ ก็มา AFK เหมือนกันก็ หาตังค์ครับหาตังค์ วิธีหาตังค์ครับวิธีหาตังค์ บอกแค่นี้แหละ บ๊ายบาย see you ปิ้ว